ดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่ 44 อนุรักษ์ได้ยินเสียงโรนิตาขณะที่เขากำลังคุยกับโมรอยฝ่ายพ่อเขาก็รีบเข้าไปในห้องนาวินรีบซ่อนตัวอยู่ใต้เตียงได้ทันเวลาอนุรักษ์พบโรนิตานั่งพิงเตียงหมดสติเขาพยายามปลุกเธอแต่ไร้ผลโมรอยพยายามมองไปรอบๆห้องและห้องน้ำแต่ไม่พบใครอนุรักษ์นำน้ำมาพรมใส่หน้าทำให้โรนิตาฟื้นตื่นมาด้วยความตกใจตระหนกบอกประทีปสามีเธอมาเพื่อฆ่าเธอเธอร้องไห้กลัวและรนจนหมดสติไปอีกครั้งอนุรักษ์เห็นรอยแผลที่คอเธอมั่นใจว่าสามีเธอพยายามตามมาฆ่าเธอจริงนาวินรู้สึกเครียดพยายามหาทางหนีอนุรักษ์โทรคุยกับหมอแต่สัญญาณไม่ดีจึงเดินออกจากห้องไปเป็นโอกาสอันดีที่นาวินจะทำภารกิจให้สำเร็จนั่นคือการฆ่าโรนิตาแต่โมฮินีและเนวีเข้ามานาวินก็รีบออกไปทางหน้าต่างนาวินต้นตัวอยู่ที่ระเบียงได้ยินเนวีโมฮินีชีวานีคุยกันในห้องเปรนาเห็นอนุรักษ์ลงมาคุยโทรศัพท์บ้านกับใครบางคนพบว่าเขากำลังถูกรบกวนหลังจากคุยโทรศัพท์เธอเข้าไปคุยกับเขาอนุรักษ์บอกว่าจะได้แต่งงานกับนาวินเพราะสถานการณ์ของโรนิตาก็เหมือนกับเปรนาเขาขอให้เธอบอกเหตุผลที่เธอแต่งงานกับนาวินขณะที่เปรนากำลังจะเปิดเผยความจริงคนรับใช้ก็ทำบางอย่างหล่นทำให้เธอเสียสมาธิเธอเดินจากไปที่นั่นไปยังห้องของนาวินเพื่อพบโรนิตาอนุรักษ์ตามเธอไปโมฮินีตำหนิอนุรักษ์ที่พาหญิงคนนี้เข้าบ้านอนุรักษ์บอกว่าแม่สนับสนุนการตัดสินใจของเขาก่อนหน้านี้โมฮินีอธิบายว่าเธอคิดว่ามันเป็นอุบัติเหตุแต่ตอนนี้ความจริงคือสามีโรนิตากำลังกลับมาพยายามฆ่าเธอจะทำให้ชีวิตของอนุรักษ์ตกอยู่ในอันตรายไปด้วยเปรนาผู้ช่วยอนุรักษ์และรับผิดแทนอ้างว่าเป็นเธอที่ร้องขอให้อนุรักษ์เป็นคนพาโรนิตามาที่นี่โมฮินีตำหนิเปรนาวีนาก็ปกป้องเปรนาชิวานีบอกอนุรักษ์ว่าเธอตามรถและจดหมายเลขรถไว้ได้โมฮินีและเนวีขอให้อนุรักษ์ลืมเรื่องโรนิตาและรีบลงไปต้อนรับแขกทำพิธีให้เสร็จขณะที่ทุกคนกำลังจะออกห้องชิวานีเห็นรองเท้าของนาวินที่ระเบียงเธอหยุดอนุรักษ์และชี้ให้เขาตรวจสอบเปรนาจะเดินไปดูอนุรักษ์ดึงเธอไว้และเดินตรงไปที่หน้าต่างนาวินเห็นอนุรักษ์กำลังเดินเข้ามาเริ่มกังวลกลัวจะถูกจับได้ดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่ 45 พวกเขาเห็นรองเท้าผู้ชายอยู่นอกห้องเปรนาเดินไปเปิดหน้าต่างไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเพราะนาวินหนีไปหลบซ่อนอยู่ที่มุมระเบียงคิดว่าเหลือทางเลือกอีกแค่สองทางคือกระโดดลงไปที่พื้นหรือกลับเข้าไปในห้องโมฮินีขอให้ทุกคนกลับไปทำพิธีต่อ และให้โมลอยเพิ่มความปลอดภัยในบ้านทุกคนลงไปชั้นล่างอนุรักษ์จะออกไปหยุดและหันกลับมามองรองเท้าอีกครั้งเขาจำได้ว่าเป็นของนาวินนึกถึงตอนที่นาวินสะดุดที่บันไดอนุรักษ์ออกไปมองรอบๆไม่พบใครอยู่ที่ระเบียงอนุรักษ์สั่งคนรับใช้หญิงปิดหน้าต่างและดูแลโรนิตาก่อนจะออกห้องไปนาวินสาปแช่งอนุรักษ์ที่คอยรังควานเขาหลังจากอนุรักษ์ออกไปแล้วนาวินพยายามกลับเข้าไปในห้องแต่กลับพลัดตกจากระเบียงลงไปที่กล่องและเหยียบลงบนโคลนมดุรีเห็นทุกคนกลับลงมาสงสัยว่าพวกเขาหายไปไหนจากนั้นเธอได้รับโทรศัพท์จากนาวินที่ขอให้เธอออกไปข้างนอกพร้อมกับรองเท้าและขวดน้ำมดุรีทำตามและได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาเธอตัดสินใจจะฆ่าโรนิตาด้วยตัวเองและช่วยนาวินทำความสะอาด ขณะเดียวกันเปรนาไปเด็ดดอกไม้จากครัวซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมอนุรักษ์เข้ามาร่วมด้วยเปรนาอนุรักษ์ใช้เวลาอย่างมีความสุขระหว่างที่ช่วยกันยกถาดดอกดาวเรืองที่มีขนาดใหญ่ทั้งสองเอาเท้าจุ่มลงไปในถาดกุมกุมวีนาเห็นขอให้ชิวานีหยุดพวกเขาเพราะนั่นเป็นส่วนหนึ่งของพิธีแต่งงานโมฮินีก็เห็นด้วยและโกรธมากมดุรีเห็นโรนิตาอยู่ในห้องคนเดียวเธอล็อกประตูจากด้านในโมลอยออกมาจากห้องน้ำมดุรีตกใจมองเขาสงสัยว่าเธอจะหาข้ออ้างอย่างไรเพื่อออกจากสถานการณ์นี้โมลอยมองหน้าและมองประตูที่ถูกล็อกโยนผ้าเช็ดมือทิ้งและเดินไปหาเธอดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่46โมลอยดุมาดุรีเขารู้ว่าเธอล็อกห้องเพราะว่าเธอสนใจเขามาดุรีพยายามปฏิเสธแต่แล้วหยุดคิดว่าไม่มีข้อแก้ตัวที่ดีกว่านี้ที่จะหนีจากสถานการณ์ตรงหน้าโมลอยขอให้เธอออกจากห้องเพราะเขารักโมฮินีเพียงคนเดียวมาดุรีรู้ว่าโมลอยคิดว่าเธอมาที่นี่เพื่อเขาจึงโกหกและสารภาพว่าเธอแอบชอบเขาโมลอยทำตัวเข้มขรึมและเชิญเธอออกไปมาดุรีรีบออกจากห้องลงมาร่วมพิธีเปนาที่กำลังทำพิธีอนุรักษ์เห็นกระดุมกระดิ่งข้อมือของเปรนาหลุดกลิ้งไปใกล้รองเท้าของนาวินอนุรักษ์ก้มลงเก็บเห็นรองเท้าของนาวินคนละสีอนุรักษ์จึงนึกถึงตอนที่ชายคนนั้นกระโดดลงจากหน้าต่างห้องหยิบโคลนหรือจะเป็นตอนที่เห็นนาวินเดินขึ้นห้องเป็นรองเท้าคนละสี จึงตระหนักได้ว่านาวินเปลี่ยนรองเท้าก่อนกลับมาร่วมงานนาวินให้พรแก่อนุรักษ์อนุรักษ์ขอให้นาวินอธิษฐานเผื่อตัวเองเพราะนาวินต้องการพรเพิ่มเติมเปรนามองแม่มอบของขวัญให้นาวินเธอรู้สึกอึดอัดถึงแม้ว่านาวินจะอยู่ไกลคิดว่าเธอจะอยู่กับนาวินอย่างไรหลังจากแต่งงานแล้วเขาจะเป็นสามีเธอหลังจากนี้ในอีก3วันเธอหันไปมองอนุรักษ์เธอกลับรู้สึกสบายใจอนุรักษ์คิดว่าเขามีงานมากกว่าที่จะมองและอยู่กับเปรนาขณะที่เขากำลังจะเดินกลับเขาเดินชนเปรนากำไลของเปรนาติดอยู่ที่ชุดของอนุรักษ์เขาขอให้เธอรีบปลดออกขณะที่เปรนาปลดกำไลของเธอออกอนุรักษ์เดินเฉยเมยจากไปเปรนาก็รู้สึกแปลกๆอนุรักษ์รีบไปตรวจสอบห้องของนาวินในที่สุดเขาพบพาสปอร์ต2เล่มเล่มหนึ่งชื่อประทีปบาสุอนุรักษ์ตกใจที่ได้รู้ความจริงของนาวินมรุรียืนหันหลังคุยกับนาวินว่าเธอไปฆ่าโรนิตาแล้วแต่โมลอยก็ทำลายแผนโมลอยกลับคิดว่าเธอนั้นสนใจเขามรุรีผละออกไปโมลอยเดินลงบันไดมาหานาวินและเรียกราเจสที่จะเดินผละไปให้ยืนคุยด้วยกันโมลอยบอกนาวินว่าเขาควรจะหาผู้ชายให้มารุรีเพราะว่าวันนี้เธอแสดงความสนใจในตัวของเขาโมลอยพูดแกล้งนาวินนาวินโกรธและหาข้ออ้างเพื่อจากไปโมลอยบอกราเจสว่าเขาไม่ชอบรอยยิ้มบนใบหน้าของนาวินนั่นเป็นเหตุผลที่เขาพูดแกล้งนาวินฝ่ายอนุรักษ์ลงบันไดมาเปรนาเรียกเขาไว้อนุรักษ์บอกเปรนาว่าตอนนี้เขามีวิธีช่วยเธอให้หลุดพ้นจากกับดักแล้วเปรนาขอให้เขาอย่าทำอะไรโง่ๆอีกอนุรักษ์ขอให้เปรนาเต้นรำกับเขาเพราะเขาอารมณ์ดีมากขณะที่ทั้งสองเต้นรำกันทาปูน้องสาวและครอบครัวต่างก็ชื่นชมการเต้นรำของทั้งสองมีเพียงนาวินที่โกรธส่วนมารุรีคิดว่าต้องคอยระวังตัวอยู่เสมอไม่เช่นนั้นอนุรักษ์จะเปิดโปงพวกเขาดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่47นาวินไม่พอใจเดินไปที่บาร์อนุพันธ์พูดยั่วนาวินฝ่ายโรนิตาก็เริ่มมีสติปาโรหญิงรับใช้ตัดสินใจออกไปแจ้งให้ครอบครัวรู้ชิดเพื่อนของอนุรักษ์เดินผ่านมาเห็นโรนิตาตื่นรีบเข้าไปหาเธอชิดรีบลงไปบอกอนุรักษ์ที่เต้นกับเปรนาเสร็จเข้ามาแทรกและแจ้งอนุรักษ์ว่าโรนิตาได้สติแล้วนาวินก็มองตาม อนุรักษ์รีบขึ้นไปที่ห้องโรนิตากำลังลงจากเตียงเข้าปลอบให้เธอสงบลงหยิบมือถือโชว์รูปนาวินให้เธอดูเธอบอกนี่คืออดีตสามีเธออนุรักษ์บอกว่าอดีตสามีเธอนั้นอยู่ในงานปาร์ตี้นี้และกำลังจะแต่งงานกับเปรนาโรนิตาบอกเธอจะไม่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นอนุรักษ์บอกให้เธอรอเขาตะโกนเรียกหาเธอแล้วค่อยลงไปที่ชั้นล่างเธอก็ตอบตกลงบนเวทีแหวนของเปรนาหลุดกลิ้งลงไปตรงหน้าบันไดนาวินจะก้มเก็บแต่อนุรักษ์หยิบขึ้นมาก่อนอนุรักษ์จึงได้พูดเปิดเผยอดีตของนาวินโมฮินีพยายามห้ามอนุรักษ์แต่อนุรักษ์ขอให้แม่เชื่อใจเขานาวินหยิบผ้าเช็ดหน้าทำเป็นซับน้ำตาเดินมาตรงหน้าโมลอยและราเจสที่นั่งอยู่ที่โซฟาอนุรักษ์ตามมาเปิดเผยนาวินนาวินจะชกแต่อนุรักษ์ก็จับมือเขาไว้อนุรักษ์ตะโกนเรียกโรนิตาให้ลงมาทุกคนหันไปมองชั้นบนโรนิตายังเงียบอนุรักษ์จึงต้องตะโกนเรียกหลายครั้งเนวี่เข้ามาเตือนอนุรักษ์ที่กล่าวหานาวินโรนิตาก็เปิดเผยตัวเดินลงบันไดมาบอกกับทุกคนว่านาวินพยายามขายเธอที่ลอนดอนทำลายชีวิตของเธอนาวินเปลี่ยนเกมถามเธอว่าอนุรักษ์จ่ายเงินเท่าไหร่ในการทำเช่นนี้นาวินก็ทำเป็นร้องไห้เรียกความสงสารอนุรักษ์ขอให้โรนิตาไม่ต้องกลัวและบอกความจริงของเธอกับทุกคนดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่ 48 โรนิตากลับพลิกสถานการณ์ด้วยการแซงทำเป็นไม่รู้จักนาวินที่ทำแบบนี้เพราะลาหุนพี่ชายของชิดต้องการจะแก้แค้นนาวินเขาต้องการจะให้การแต่งงานนาวินพังทลายเขาอิจฉาที่นาวินแต่งงานกับเปรนาอนุรักษ์โกรธบอกว่าเธอโกหกเธอก็บอกว่าราหุลนั้นต้องการสร้างความเข้าใจผิดขอให้นาวินอนุรักษ์ยกโทษให้เธอด้วยอนุรักษ์ทั้งโกรธและตกตะลึงนาวินกลับดีใจมากถามโรนิตาว่าอนุรักษ์จ่ายเงินให้เธอทำเรื่องนี้หรือเธอบอกอนุรักษ์ไม่ได้จ่ายอนุรักษ์สติแตกจับคอเสื้อนาวินเยาะเย้ยที่เขาทำอะไรลงไปโมฮินีตบหน้าอนุรักษ์ด้วยความโกรธจัดและไล่เขาให้ขึ้นไปชั้นบนโมฮินีก็โกรธเปรนาที่แนะนำให้พาโรนิตาเข้ามาในบ้านนี้เธอจะไม่ให้อภัยเปรนาที่ทำเรื่องนี้จากนั้นก็ลากแขนโรนิตาโยนออกไปนอกบ้านเปรนาก็มองโรนิตาที่ยกมือพนมส่ายหน้าขอให้อภัยเธอเปรนารู้สึกว่าโรนิตาอยากจะบอกอะไรแก่เธอบางอย่างอนุรักษ์เดินไปนอกบ้านและจับแขนโรนิตาไว้เขาถามเธอถึงเหตุผลที่เธอพลิกเรื่องราวขณะที่เธอกำลังจะเล่าเธอเห็นมาดุรีอยู่หลังพุ่มไม้สีหน้าตกใจ มาดุรีรีบวิ่งออกจากตรงนั้นอนุรักษ์เห็นต้นไม้ไหวจึงเดินไปดูแต่ไม่เห็นใครพอกลับมาโรนิตาก็ไม่อยู่ตรงนั้นแล้วเมื่อนาวินกลับถึงห้องโทรหามาดุรีที่หลบอยู่นอกรั้วบ้านถามว่าเธอจัดการสถานการณ์ได้อย่างไรเธอบอกว่าเธอได้ส่งลูกน้องไปที่บ้านของโรนิตาและเข้ามาขู่โรนิตาในห้องว่าจะฆ่าแม่ของเธอโดยเปิดคลิปให้ดูว่าแม่เธอตกอยู่ในอันตรายอย่างไรโรนิตาขอร้องว่าอย่าทำร้ายแม่ของเธอและยอมรับเงื่อนไขตามที่มาดุรีบอกนาวินดีใจที่ได้ยินเช่นนี้อนุรักษ์ยังคงอยู่ข้างนอกในขณะที่มาดุรีกำลังคุยสายกับนาวินเธอแอบมองดูนาวินเป็นระยะหลังจากวางสายกำลังจะออกไปเธอเดินชนกระถางดอกไม้อนุรักษ์ได้ยินเสียงจึงเดินมาที่ประตูเพื่อดูว่าเป็นใครเขาเห็นมาดุรีที่วิ่งหนีไปโรนิตารีบกลับมาที่บ้านโดยมีชายฉกรรจ์หลายคนอยู่ในบ้านพบว่าแม่ปลอดภัยจึงรีบพาแม่ออกไปจากตรงนั้นอนุรักษ์รีบกลับมาที่ห้องพบว่านาวินกำลังรอเขาอยู่นาวินท้าทายเยาะเย้ยอนุรักษ์ที่พยายามทำลายแผนการของเขาอนุรักษ์สีหน้านิ่งยังคงไม่หวั่นไหว